เรื่องน่ารู้กับกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตอน ยุทธศาสตร์การพัฒนาเด็กในสถานรองรับเพชรน้ำหนึ่ง กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเด็กในสถานรองรับเพชรน้ำหนึ่งเพื่อพัฒนารูปแบบการจัดบริการสวัสดิการสังคมสำหรับเด็กที่อยู่ในความอุปการะของสถานรองรับภายใต้กรมกิจการเด็กและเยาวชนอายุแรกเกิดถึง 18 ปีให้ได้รับการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสมได้รับการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพความสามารถตามความถนัดและความสนใจโดยมีเป้าหมายให้เด็กในสถานรองรับได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพพร้อมก้าวสู่ครอบครัวและสังคมอย่างมั่นใจเพื่อให้เด็กมีสุขภาพกายใจแข็งแรงวินัยดีมีความสุขเพื่อให้เด็กมีความสามารถตามความถนัดและเพื่อให้เด็กอยู่ในสังคมได้อย่างมั่นใจ โดยมีแนวทางการขับเคลื่อนงานตามยุทธศาสตร์ได้แก่การพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่การพัฒนาศักยภาพบุคลากรการพัฒนาเด็กและการพัฒนาความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคธุรกิจและได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ในรูปแบบ One Talent One Model โดยการจัดโปรแกรมการพัฒนาเด็กแต่ละช่วงวัยการพัฒนาความสามารถพิเศษของเด็กตามความสามารถความถนัดและความสนใจภายใต้แนวคิดเด็กทุกคนสามารถพัฒนาได้มีแนวทางการส่งเสริมความสามารถพิเศษของเด็กโดยแบ่งออกเป็น 6 ด้านคือดนตรีกีฬาภาษาศิลปะวิชาการและอิเล็กทรอนิกส์ตัวอย่างการดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเด็กในสถานรองรับเพชรน้ำหนึ่งในรูปแบบ One Talent One Model ได้แก่โมเดลการพัฒนาศักยภาพเด็กด้านกีฬาฟุตบอล DCY Football Academy โมเดลการพัฒนาศักยภาพเด็กเพื่อการประกอบอาชีพโครงการ 3 ม มีงาน มีเงิน มีวุฒิ โมเดลศูนย์การเรียนรู้มอนเตสซอรี่ต้นแบบโมเดลการพัฒนาเด็กที่มีปัญหาพฤติกรรมและอารมณ์ดนตรีและศิลปะบำบัดโมเดลการพัฒนาเด็กที่มีความสามารถพิเศษด้านดนตรีและศิลปะโมเดลการพัฒนาทักษะอาชีพสำหรับเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้และประสบปัญหาทางสังคมโมเดลการพัฒนาความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยภายนอกโมเดลการพัฒนาศักยภาพเด็กด้านวิชาการ นอกจากนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมรูปแบบของการพัฒนาเด็กในสถานรองรับในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการในการพัฒนาของเด็กอีกด้วย หลังจากได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาเด็กในสถานรองรับเพชรน้ำหนึ่ง ส่งผลให้เด็กในความอุปการะของสถานรองรับมีโอกาสได้รับการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาศักยภาพความสามารถพิเศษตามความถนัดและความสนใจของเด็กได้รับแรงสนับสนุนให้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อพัฒนาความสามารถทั้งภายในและภายนอกทำให้เด็กเกิดความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตนเองและได้รับโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมในเวทีต่างๆจนประสบความสำเร็จอาทิการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลณสาธารณรัฐโปแลนด์ได้รับการคัดเลือกเข้าสังกัดสโมสรปทุมธานียูไนเต็ดได้รับการคัดเลือกเป็นนักกีฬาเยาวชนทีมชาติไทยในด้านวิชาการเด็กสามารถพัฒนาตนเองโดยมีผลการเรียนในระดับดีและสามารถสอบแข่งขันได้รับการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาในสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงของประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการเด็กและเยาวชนโทรศัพท์ 02 255 5850-7 หรือเว็บไซต์ www.dcy.go.th เรื่องน่ารู้กับกรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์